โย่เดวาซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า CarX Street นะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับเราจะมาแบบว่าซื้อรถคันใหม่เรานะท่านผู้ชมนะสอนวิธีการซื้อรถกันนะครับในเกม CarX Street นะท่านผู้ชมนะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ให้เรามาที่เจ้าตัวปั๊มน้ำมันบน map นะครับนี่ปั๊มน้ำมันบน map เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่จะเห็นปั๊มน้ำมันต่างๆบน map นะครับก็เมื่อมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะก็ให้เราทำการเนี่ยกดเข้าไปในเจ้าตัวการเติมน้ำมันนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับเป็นการซื้อรถใหม่นะครับหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็กดติ๊กเข้าไปได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเย้เฮ้ boy นี่เป็นไงล่ะกดตรึงกดตรึงนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเราก็เลือกรถที่เราต้องการนะครับนี่ราคามันก็จะอยู่บอกอยู่เลยครับเป็นในส่วนของรถเงินในเกมนะครับก็คือ US ดอลลาร์นะครับกับเจ้าตัวเงินที่แบบเติมเอานะครับ 99 อย่างเงี้ยก็คือ 99 บาท 179 อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นไงนะฮะเดี๋ยวเราจะเติมสักคันหนึ่งเนาะพี่เนี่ยเล็งเจ้าตัวคันนี้ไว้ STR ไว้นะครับมันเป็น รถโซนนี้นะครับถ้าเราใช้เงินทำปกติธรรมดาซื้อนะครับท่านผู้ชมนะนี่แต่ว่าเราจะใช้เราจะซื้อโดยใช้การเติมเอานะเราจะทำการซื้อเลยนะครับท่านผู้ชมนะกดซื้อไปเลยนี่ครับกดติ๊กไปเลยนะครับจะซื้อคันไหนนะครับกดติ๊กนะครับไอ้ตรงเลขนะครับด้านล่างขวามือนะเห็นไหมด้านล่างขวามือไอ้ตรงภาษารัสเซียเนี่ยนะครับ299เนี่ยแล้วรอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะทำการแบบว่าขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เรานะครับกดคำว่าซื้อนะท่านผู้ชมนะซื้อจากนั้นก็ใส่ password ของเราลงไปนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับมันจะกดติ๊กถูกแบบนี้นะครับเป็นการซื้อนะท่านผู้ชมนะนี่ซื้อแล้วนะครับต้องมีข้อมูลการชำระเงินนะครับให้เรากดคำว่าดำเนินการต่อนะครับท่านผู้ชมนะมันจะติ๊กขึ้นมานะครับนี่ มาให้เราใส่นะครับข้อมูลการชำระเงินนะฮะ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตเดบิตก็ได้นะครับ จ่ายผ่าน True Money Wallet ก็ได้ จ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะ ก็เลือกเอาสักอันหนึ่งผมจะจ่ายผ่านเจ้าตัวแอป True Money Wallet นะครับ ก็กดติ๊กไปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นก็ใส่อีเมล True Money Wallet ของเราลงไปนะท่านผู้ชมนะ เราสมัครใช้อีเมลอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปให้เรียบร้อยนะ พี่ใส่เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลของเราไปเรียบร้อยก็กดคำว่าส่งนะฮะพอมันสักครู่หนึ่งนะครับนี่จากนั้นนะครับมันจะส่งไปที่เลขเบอร์โทรที่เราสมัครไว้กับ True Money Wallet นะครับท่านผู้ชมนะเป็น SMS นะครับเราก็รอสักแป๊บหนึ่ง SMS ก็จะขึ้นมานะครับจากนั้นก็ใส่มันลงไปนะครับ กดตรวจสอบการยืนยันนะฮะ นี่นะท่านผู้ชมนะถ้ามันทำการซื้อเสร็จสิ้นมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้นี้นะครับก็จะขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับการซื้อของคุณก็กดคำว่าตกลงได้เลยนะครับนี่ ปึ๊บแล้วก็กดโอเคนะฮะนี่เป็นไงจากนั้นนะครับเราก็ไปเอารถมาใช้งานกันนะท่านผู้ชมนะกดเอารถมาใช้งานนะครับวิธีการไปเอารถใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะสอนกันเลยนะท่านผู้ชมนะมันก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับหรือว่ากดตัว map ก็ได้นะสำหรับใครที่สับสนนะครับกดตัว map ขึ้นมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะมุมบนซ้ายมือนะครับกดขึ้นมา1ครั้งนะฮะแล้วมันจะอยู่มุมขวามือนะครับขวามือนะกดติ๊กลงมานะครับอย่างนี้นะครับกดโอเคนะฮะนี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่าเอ้ยรถเราอยู่ไหนนะที่เราจะเอาออกมาใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะเราซื้อเจ้าตัว STR ไว้นะครับต้องจำรุ่นของตัวเองด้วยนะมันจะอยู่ของผมจะอยู่ด้านล่างขวานะครับกดติ๊กขึ้นมา1ครั้งนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่ารูปบ้านนะท่านผู้ชมนะกดรูปบ้านนี่ปุ๊บนะครับเราก็ไปรับรถนะฮะท่านผู้ชมนะกดติ๊กที่รูปบ้านนะครับจากนั้นก็กดเบิกรถออกมานะครับโดยใช้เงิน 1,000 นะครับกดไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะกดบวกขึ้นมานะครับ 1,000 นะครับใช้เงิน 1,000 นะฮะในเจ้าตัวเกมนะกด ติ๊กอย่างนี้นะครับนี่จากนั้นนะครับมันจะขึ้นสล็อตรถขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นก็นะครับให้เราทำการนะครับกดย้อนกลับออกมานะฮะท่านผู้ชมนะกดย้อนกลับออกมาเลยปึ๊บนะฮะมันก็จะได้รถออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่มันก็ยังไม่ได้สลับรถนะแต่รถเราจะอยู่ข้างของเรานะครับข้างของเรานะก็ให้เราทำการนะครับกดติ๊กขึ้นนะครับเห็นไหมมุมขวามือสีฟ้าๆนี่ก็จะสลับรถไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไง เย็ด โอ้เสียงโคตรแน่นคนดู ไงโคตรตรึงโคตรตรึง เป็นไงนี่ก็เป็นวิธีการนะซื้อรถนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะฮะบนเจ้าตัวเกม Car Street X นะท่านผู้ชมนะคันนี้พี่ซื้อมา300นะโคตรตึงโคตรโหดเย่โคตรตึงนะฝากด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะส่วนใครต้องการเติมเกมนะครับท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าเติมตรงไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Apex Legends Free Fire Genshin Impact PUBG Ragnarok Mobile Valorant หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถไปเติมได้ที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเติมถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานบน LINE Official ถึง 300,000 คนนะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้นะครับเติมถูกแน่ๆนะท่านผู้ชมนะฝากด้วยกันเนาะก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเดี๋ยวเราจะ part หน้าเราจะเอารถไปวิ่งกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัว STR ตัวนี้นะไป let's go.